ครับก็สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางลงไปรับของนะครับ ที่พี่ยุ้ยนะครับ บริจาคมาให้นะครับ จะเป็นพวกอาหารแห้งแล้วก็เครื่องปรุง แล้วก็มาม่าปลากระป๋องครับ มือกระต่อยครับ ดอกที่สำคัญดอกเกลือครับ เดี๋ยวว่ามีดอกเกลือมาให้ครับ ก็ขออนุญาตเดินทางก่อนนะครับ เพิ่งออกจากฐานครับ นี่นะครับ เส้นทางเรานะครับ วันนี้เรามารับของบริจาคจากพี่ยุ้ยนะครับ กับพี่ๆเขามาให้ครับ
จากสมุทรสาครครับ
จากสมุทรสาครครับ มาไกลครับ จากผู้หมวด ผู้หมวดการก็มา เกียร์ก็มีครับ เกียร์ ไอ้เกลือ เกลือดอก เกลือดอก ดอกเกลือ เนี่ยดอกเกลือ
ตัวแทนทางคอยโวยวายนะครับ แล้วก็ทหารแนวหน้า ขอขอบคุณพี่ๆ แล้วก็จิตอาสาที่นำของมาบริจาค แล้วก็ให้ทหารแนวหน้าได้มีความเป็นอยู่ที่ดี แล้วก็อิ่มท้อง จะได้มีกำลังในปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มร้อย ขอบคุณมากๆ ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขณะนี้ก็เดินทางถึงฐานแล้วนะครับ กำลังเอาของลง อันนี้เอาไว้ใช้เวลาเผื่อมีเหตุการณ์ครับ เก็บไว้ในบังเกอร์